สิบเจ็ดมื้อสิได้รับโชครับลาภรับโชครับหมานนะคะให้เฮงรวยๆสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้แม่ครูค่ะสิพาล่ำบวงสรวงหรือว่า ล่ำถวายปู่ของเฮานะคะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองพร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะองค์ปู่ชีพขาพร้อมปู่ตาปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้ มาเป็นสักขีพยานเด้อปู่เด้อว่าลูกหลานอยากสร้างอยากแปลงอยากซอยสร้างทางพุทธศาสนาให้ลูกมีกินมีใส่ แล้วบัดนี้ลูกหลานก็สิได้ร่ำคารวะร่ำถวายปู่แล้วก็ขอให้ปู่ประทานพรให้ลูกให้หลานทั่วโลกล่ะ มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานำกัน เอาบัดนี้ สิร่ำบวงสรวงนะคะบวงสรวงปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชพร้อมทั้ง ปู่ของเฮานั่นล่ะค่ะทุกรูปทุกองค์ให้มาซอยลูกซอยหลานในมือนี้ลำสักการะบูชาคือวันที่หกนะคะวันที่หกที่ผ่านไป ที่ผ่านไปก็คือวันเกิดแม่ครูเนาะค่ะพศ สองห้าหนึ่งห้าเนาะค่ะผ่านไปแล้วค่ะ ก็คือในงวดนี้แหละค่ะในงวดนี้ก็รอลุ้นเบิ่ง เพราะว่าแม่ครูก็หยิบจับไว้อยู่หนึ่งหาก็ได้ ค่ะหนึ่งหาก็พร้อมทั้งหาศูนย์แล้วค่ะ
หนึ่งห้ากับห้าศูนย์นะครับ
หาบางเทื่อบางที่ได้โชคได้ลาภไปนำกันแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ หาปู่เพิ่นมาลงหรือจังใดก็บ่จักล่ะค่ะเพื่อว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะคะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มคลิปแรกเฮาเฮาพิจารณาเบิ่งว่ามันสิซ้ำกันบ่ค่ะ เออเอา อนันตเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้พึ่งพาย่ำยอง ขอลั่นถวายก่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศ จากก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแย ง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาคโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ่งคืออินแต่ง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นผู้เพียนดอกไม้ใบสีแต่งามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเรือคันว่าอยู่ตองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีผ้าคนในบ่อนำคุณคำ โอว่าบายสีผู้นี้บรรทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมตนทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแขนไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานว่าพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องหวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ทองคำนำคำเอาคำจาโอวอนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนมอนกายมวนเทียบไทยกายเทียบเพลงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังเพิ่งก่อน ผู้ว่าบายสีผู้นี้บรรทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบบรรทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมตนทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแขนไตตำบาดาลขอให้กราบ ตอนลูกหลานไทยเมือง อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาลูกอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโหย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายเทพแฟงกายลูกขอนำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ อ่าเป็นลำบวงสรวงนะคะ ลำถวายองค์ปู่องค์ ย่าของเฮาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาบัดนี้มาอ้อนปู่ขอหวยนำกันนะคะเด้อ ว่าปู่สิให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมาน ลูกตัวใดมื้อนี้เอาแขนๆเลยเด้อปู่ อาวอนปู่ขอหวยต่อบัดนี้ อัญเชิญปู่ ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กาธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน่ สาธุสาธุเด้อ งัวสิมาให้ปู่บอกแกงแกงอ้อยแกงแกงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสา ได้นั่งพิง นอเสา มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบานให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านกับตามเตยเข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอวันบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายเรามีไม่พอดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาใต้ลุงฟ้าคนกะโลดอดตายลูกที่ลำถวายให้ปู่ของเรามีอัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจเหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขอยู่ในขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเบิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหดสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้อมต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหดสิพาสร้างร่วมกัน สร้างว่าท่านได้เสริมทรงบารมีสร้างว่าท่านได้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
ม่วนบ่ปู่มื้อนี้ม่วนบ่เสียงเสียง ม่วนหลายครับ
ครับไปฟังไปชมต่อนะครับเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ